รีวิวแรมและเคสสีสันสดใส เอาใจสายคุมโทนจาก Thermaltake ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ gaming นะคะที่มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ครีมขอยกให้กับแบรนด์ Thermaltake เลยนะคะ เพราะไม่ว่าเขาจะออก product มากี่รุ่นนะ มันก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากคนอื่นจริงๆ อย่างล่าสุดนะคะ เขาออกเคสซีรีส์ Divider ค่ะ ก็จะมีการโชว์แบบครึ่งๆ โชว์ฮาร์ดแวร์แค่บางส่วนเท่านั้น ซึ่งครีมเคยรีวิวไปแล้ว ยังไงเพื่อนๆก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ และตอนนี้นะคะทาง Thermaltake ค่ะ เขาก็ได้ออกอุปกรณ์ gaming นะคะที่มาในธีมของ Color Your Life นั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มสีสันให้กับสถานการณ์โควิดแบบนี้ และก็อยู่ตรงหน้าครีมแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเคส The Tower หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็น Tough RAM อาร์ จี บี นั่นเอง ซึ่งทั้งสองนะคะมาในสี Turquoise Limited Edition ค่ะ และทั้งคู่นะคะมาในสี Turquoise นะคะ หรือสีเขียวมินท์ที่น่ารักมากๆเลยนะสำหรับใครค่ะที่อยากได้อุปกรณ์ที่สีไม่เหมือนใครหรือมีสไตล์เป็นของตัวเอง ตัวนี้ต้องโดนนะคะ เพราะแว็บแรกทีมเห็นเองชอบมากๆเลยค่ะ สีนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็พอมาในเซ็ตคู่กันแบบนี้โอ้โหน่าใช้ไปอีกนะคะ เรามาดูในเรื่องของประสิทธิภาพดีกว่าว่าจะดีขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น RAM DDR4 ค่ะ bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็มี สิบหก จิกนั่นเองค่ะ ก็จะแบ่งเป็น สอง ตัวนะคะ ตัวละ แปด จิกค่ะ รองรับการ Overclock เอ็กซ์ เอ็ม พี นะคะ หรือว่า Extreme Memory Profile สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็น RAM ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ เพราะเขาใช้เม็ดแรมจาก เอส เค Sync นั่นเองค่ะ ก็จะได้speed ที่นิ่งนะคะ ทำให้เพื่อนๆใช้งานได้อย่างมั่นคงนั่นเองและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไฟ อาร์ จี บี นั่นเองค่ะ ซึ่งในตัวแรมนี้นะคะ ก็จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี สิบ หลอดด้วยกันนะคะ แสดงผล สิบหกจุดแปด ล้านสีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมี Tough RAM Software และก็ ที ที อาร์ จี บี Plus สองจุดศูนย์ ทำให้เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะปรับแต่งสีไฟได้ตามต้องการ และก็เพิ่มความสวยงามให้กับเคสในสไตล์ของเพื่อนๆค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะก็คือเคส The Tower หนึ่งร้อย Turquoise Mini Chassis นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะความสูงของเขานะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสองจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ความลึกนะคะ สองร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร ความกว้างนะคะ สองร้อยหกสิบหก มิลลิเมตรนะคะ มาพร้อมกับกระจก tempered glass ค่ะ หนา สี่ มิลลิเมตรค่ะ สาม ด้านด้วยกันนะ ก็คือด้านหน้า ด้านข้างซ้ายขวานะคะ แล้วก็ให้มุมมองแบบพาโนรามานะคะ คือสามารถมองเห็นด้านในรอบทิศเลยค่ะโดยเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะถอดออกได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยเริ่มจากด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นตะแกรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะถอดออกนะคะ ก็กดตรงนี้ได้ค่ะ พอเพื่อนๆถอดออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเจอกับตัวกรองพัดลมแม่เหล็กแบบถอดได้นะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ด้านบนเท่านั้นนะ ยังมีด้านข้างซ้ายขวานะคะ รวมไปถึงด้านล่างอีกด้วยค่ะ ซึ่งการกรองของเขานะก็จะกรองพวกฝุ่นหรือขนของน้องหมาน้องแมวนั่นเองค่ะและเจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับพัดลมขนาดมาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ที่ติดตั้งไว้แล้วที่ด้านบนและก็ด้านหลังนั่นเองค่ะ และด้วยความที่เจ้าตัวนี้เป็นมินิเคสนะ เขาจึงรองรับเมนบอร์ดนะคะ ขนาดมินิ ไอ ที เอ็กซ์ เท่านั้นค่ะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยเขาจุได้เยอะมากๆเลยนะ นั่นก็คือรองรับนะคะการ์ดจอขนาด สาม พัดลมค่ะ ความยาวสูงสุด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะคะ หรือจะเป็น power supply นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร หรือจะเป็น เอส เอส ดี สองจุดห้า นะคะ สอง ตัวพร้อมกับขายึดด้านข้างค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะติดตั้งพัดลมได้อีก หนึ่ง ตัวค่ะ บนฝาครอบของ power supply นะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งชุดระบายความร้อนนะคะ แบบ all in one ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรได้ด้วยค่ะส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าของเคสเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปุ่ม power ค่ะ ปุ่ม restart นะคะ ช่องเสียบหูฟังไมโครโฟน ยู เอส บี ซี นะคะ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี เอ สอง พอร์ตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับทับแรม อาร์ จี บี แล้วก็เคส The Tower หนึ่งร้อย นะคะ ที่มาในดีไซน์สีสันสดใสต้องบอกว่าน่าโดนมากๆเลยนะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ของเขานะคะ แล้วก็คุณภาพที่เราจะได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะยังช่วยประหยัดพื้นที่โต๊ะคอมของเพื่อนๆได้นะคะ เพราะเขามาในเคสแนวตั้งนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแรมค่ะที่เข้าชุดกับเคสตัวนี้เลย โอ้โห น่ารักจริงๆนะ แอบกระซิบบอกนะคะว่าเขามีหลายสีด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเคสตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนแรมนะคะกำลังจะมีวางจำหน่ายใน เจ ไอ บี เร็วๆนี้นะ สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี ค่ะ สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยค่ะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ